ละครชีวิตรักเมียกักขังตอนที่สาม ดารันถูกแม่บังคับไม่ให้เธอไปคบกับสาอีกและไม่ยอมบอกเหตุผลใดๆเธอจึงบอกแม่ว่าจะไปทำงานกับเกรินพ่อของสา ทำให้นางประดับตัวสั่นด้วยความโกรธ ไม่ได้นะนางรัน แกจะไปทำงานกับไอ้เกรินไม่ได้เป็นอันขาด ทำไมล่ะแม่ คุณเกรินเขาก็ออกจะร่ำรวยบริษัทเขาใหญ่โตถ้าฉันไปทำงานกับเขาก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้า ทำไมแม่ถึงไม่อยากให้ลูกตัวเองมีความเจริญก้าวหน้าล่ะ ฉันบอกไม่ได้ แต่ฉันไม่ให้แกไปทำงานกับไอ้เกรินเป็นอันขาด ไม่ฉันจะไม่ยอมทำตามคำสั่งแม่จนกว่าฉันจะรู้เหตุผลของแม่ว่าทำไมถึงไม่อนุญาตให้ฉันไปทำงานกับคุณเกริน แล้วยังมาห้ามฉันไม่ให้คบกับสาอีก ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งนั้นล่ะ ถ้าแม่ไม่ยอมบอกฉันก็จะไปทำงานกับเขา นางรัน ถ้าแกไปทำงานกับไอ้เกรินแกไม่ต้องเรียกฉันว่าแม่อีกระหว่างเราสองคนขาดความเป็นแม่เป็นลูกกัน คนเป็นแม่โกรธจัดแต่ก็ยังไม่ยอมบอกเหตุผลอยู่ดี ว่าทำไมจึงไม่ยอมอนุญาตให้เธอคบหากับสาและไม่ให้เธอไปทำงานกับเกริน ดารันมาหาเกรินที่บริษัทเพื่อมาขอสมัครงาน เขารู้สึกถูกชะตากับดารันตั้งแต่แรกเห็น หนูเป็นเพื่อนกับสาใช่หรือเปล่า ใช่ค่ะท่าน ฉันได้ยินสาพูดถึงหนูอยู่บ่อยๆว่าหนู ดีกับเขาทุกอย่าง สา พูดถึงหนูในแง่ดีใช่ไหมคะท่าน ดีสิดีมากสาเขารักหนูมากนะ แล้วฉันจะไม่รับหนูเข้าทำงานได้ยังไงจริงไหม ขอบคุณมากนะคะท่านที่กรุณารับรันเข้าทำงาน ตกลงฉันจะรับเธอเข้าทำงาน แล้วก็ ให้อยู่ในตำแหน่งเลขาของฉันด้วยนะ พอดีว่าคุณอริน เขาจะลาออกเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ฉันจะส่งให้หนูเนี่ยไปฝึกงานกับเขาก่อน ถ้าเกิดว่าทำได้ยังไงก็ไอ้เขาสอนงานเลขาให้หนูได้เลยหนูก็มาเป็นเลขาฉัน จริงเหรอคะท่านแต่ว่ารันยังไม่มีประสบการณ์ในการทำงานเลยนะคะ รันกลัวว่ารันจะทำหน้าที่ได้ไม่ดีนะคะ ไม่หรอก ฉันดูแล้วว่าหนูจะต้องทำได้ เท่าที่ฉันดูผลการเรียนของหนู มันดีแล้วก็เยี่ยมยอดมากโดยเฉพาะภาษาอังกฤษ ขอบพระคุณนะคะท่านที่ไว้ใจ หญิงสาวยิ้มกว้างด้วยความดีใจระหว่างนั้นนางประดับก็โทรศัพท์เข้ามาหา ขอตัวไปรับโทรศัพท์สักครู่นะคะท่าน ฮัลโหลว่าไงแม่ แกอยู่ไหนนางรัน ฉันอยู่กับคุณเกริน นางรันนี่แกไปทำงานกับมันจริงๆเหรอเนี่ยฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าถ้าแกไปทำงานกับไอ้เกรินเราสองคนขาดกัน แกไม่ฟังฉันเลยใช่ไหมนางรัน ก็แม่ไม่ยอมบอกเหตุผลฉันสักทีนี่ ฉันเรียนจบแล้วนะแม่ ก็ต้องการงานที่มั่นคง คุณเกรินเขาให้ฉันได้ แกกลับออกมาจากบริษัทของมันเลยนะ ต่อให้แกไม่มีอะไรจะกิน ฉันก็ไม่ให้แกไปทำงานกับไอ้เกริน ไม่กลับ นอกจากฉันจะไม่กลับแล้วนะแม่ วันนี้ฉันจะไปเที่ยวกับเขา ไม่แน่นะ บางทีฉันอาจจะเสนอตัวเป็นเมียน้อยเขาก็ได้ ถ้าแม่ไม่ยอมบอกว่าทำไม ถึงไม่ยอมให้ฉันมาทำงานกับเขา นางรัน นางรัน โอ๊ย แม่ แม่ทำไมเงียบไป แม่ แม่ ดารันตกใจมาก รีบกลับมาบ้าน จึงพบว่าแม่ของเธอช็อก ถูกส่งตัวเข้ามาโรงพยาบาล หญิงสาวตกใจ ไม่คิดว่าแม่จะเป็นแบบนี้จึงโทษตัวเอง เพราะฉัน เพราะฉันแม่ถึงเป็นแบบนี้ ถ้าแม่เป็นอะไรไป ฉันจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลยแม่ หญิงสาวนั่งร้องไห้ ตราการผ่านมาเห็นเธอ คุณ คุณนั่นเองอ่ะ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ผมดีใจจัง ไม่คิดว่าจะได้เจอกันอีก ฉันไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ แต่แม่ฉัน แม่ฉันไม่สบายมาก ตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉิน ไม่เป็นไรนะ ใจเย็นๆก่อนคุณ ทุกอย่างมันจะต้องดีขึ้น แม่เป็นแบบนี้เพราะฉัน ถ้าแม่เป็นอะไรไป ฉันจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย ผมมีเพื่อนเป็นหมอที่นี่ เขาอยู่ประจำที่ห้องฉุกเฉิน เดี๋ยวผมจะให้เขาดูแลให้นะ จริงเหรอคะ ช่วยบอกให้เพื่อนของคุณ ช่วยแม่ฉันด้วยนะคะ ได้สิไม่ต้องห่วง หญิงสาวยิ้มออกมาทั้งน้ำตา รู้สึกอุ่นใจ เพียงแค่ได้พูดคุยกับตราการ ไม่นานนางประดับก็ฟื้นขึ้นมา หญิงสาวจึงรีบไปหาแม่ทันที แกกับไอ้เครินมีอะไรกันแล้วหรือยังนางรัน ยังแม่ เพิ่งรู้จักกันวันแรก จะมามีอะไรกันได้ยังไง อีกอย่างแม่เป็นลมช็อกขนาดนี้ ฉันก็ต้องรีบมาดูแม่ก่อนสิ แกจะมีอะไรกับใครก็ได้ในโลกใบนี้ แต่แกจะมีอะไรกับไอ้เกรินไม่ได้ ทำไมล่ะแม่ เรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว แม่ก็ยอมบอกเหตุผลฉันสักทีเถอะ เพราะว่ามันเป็นพ่อของแกยังไงล่ะ แม่ว่าอะไรนะ คุณเกรินน่ะเหรอ เป็นพ่อของฉัน ใช่ ไอ้เกรินมันเป็นพ่อของแก มันจะเป็นไปได้ยังไงแม่ คุณเกรินกับฉัน ชีวิตเหมือนอยู่คนละโลก อยู่ๆเขาจะมาเป็นพ่อฉันได้ยังไง มันเป็นไปแล้ว เพราะฉะนั้นแกจะมีอะไรกับพ่อตัวเองไม่ได้ แม่เล่ามาสิ ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วฉันจะตัดสินเอง ว่าฉันควรจะเชื่อแม่หรือเปล่า สมัยก่อน แม่มาทำงานเป็นคนใช้ที่บ้านของเขา เราสองคนรักกัน จนกระทั่งมีลูก แต่พอเขาได้เจอหนังริน เขาก็ทิ้งแม่ไปแต่งงานกับคนอื่น อีนางคุณหญิงแม้น แม่ของเขาก็ใส่ร้ายว่าแม่ขโมยของ จนต้องหอบลูกในท้องหนีมา กลายเป็นกะหรี่ในซ่อง แกต้องคลอดในซ่อง โตในซ่อง <laughs> ก็เพราะไอ้เกรินมันใจร้ายใจดำ ทิ้งเราสองคนยังไงล่ะ ดารันตกตะลึงไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นลูกของมหาเศรษฐีอย่างเกรินไปได้ แกเป็นลูกพ่อเดียวกับนางสา แต่มันได้ทุกอย่าง ในขณะที่แก ทั้งเกิดทั้งเติบโตในซ่อง อยู่อย่างยากลำบากอดอดอยากอยาก ใช่ สาได้ทุกอย่าง ที่ฉันควรจะได้ไป ถ้ามันไม่เกิดมา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเป็นของแก หญิงสาวฟังแม่แล้วรู้สึกแค้นใจ แกอย่าปล่อยให้มันเสวยสุขบนความทุกข์ของแกอีกนะ นางรัน ฉันปล่อยให้สาเสวยสุขมานานเกินพอแล้วแม่ ฉันจะไม่มีวันให้สาได้มีความสุขอีก แกจะทำอะไร ฉันจะเอาทุกอย่างของสากลับมา จะทำให้คุณเกริน เมียของเขาและก็ลูกใหม่ของเขา ได้รู้ว่านรกมันเป็นยังไง หญิงสาวประกาศกล่าว เธอออกมาจากโรงพยาบาล แต่การเห็นเข้าจึงตรงเข้ามาหาด้วยความดีใจ แม่คุณดีขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยฝากฝังหมอให้ดูแล ท่าทางคุณดูเหนื่อยมากเลย ไปหาอะไรกินกันไหมครับ เอาสิคะ ฉันก็หิวมาก ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย หญิงสาวรู้สึกอบอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เจอหน้าตระการ เธอเครียดเรื่องพ่อ เขาจึงชวนเธอไปเที่ยวทะเล และหญิงสาวก็ยอมตกลง ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ